นักร้องภาคใต้ในดวงใจของจัสติน หรอยเว่อร์ครับ จ้องน้อยสิบเก้าหรือบอลวงกลมครับ
ช่องน้อยสิบเก้าครับ
จ้องน้อยสิบเก้าหรือพงษ์วงพัทลุงครับ
ช่องน้อยสิบเก้าครับ
จ้องน้อยสิบเก้าหรือกล้วยสแตมครับ
ช่องน้อยสิบเก้าครับ
จ้องน้อยสิบเก้าหรือเดชอิสระครับ
เออจ้องน้อยสิบเก้าครับ
จ้องน้อยสิบเก้าหรือปุ้ยแอลกอฮอล์ครับ
ที่ฟังกันแล้วผมจ้องน้อยสิบเก้าดีกว่าครับ
จ้องน้อยสิบเก้าหรือบาวีครับ
อย่ารุ่นใหญ่ <laughs> บาวีครับ
บาวีหรือหลวงไก่ครับ
เอาบาวีครับ
บาวีหรือโกไข่ครับ
ความคิดถึงกำลังเดินเอาโกไข่ครับ
โกไข่หรือนายสนครับ
โกไข่ครับ
โกไข่หรืออาจารย์ไข่มาริวน่าครับ
โกไข่ครับ
โกไข่หรือบอยจอร์ดครับ
อ่าบอยจอร์ดเอาโกไข่ครับ
โกไข่หรือไก่วงกางเกงครับ
ยังโกไข่ครับ
โกไข่หรือเอกชัยศรีวิชัยครับ
โกไข่ครับ
โกไข่หรือจ่ายไททศมิตรครับ
โกไข่ครับ
โกไข่หรือเมธีลาบานูนครับ
เอาเมธีลาบานูนครับ
เมธีลาบานูนหรือจ๊อบบรรจบครับ
เมธีลาบานูนครับ
เมธีลาบานูนหรือเกนาโพครับ
เมธีลาบานูนครับ
เมธีลาบานูนหรือเปิ้ลสกายพาร์ทครับ
เมธีลาบานูนครับ
เมธีลาบานูนหรือเต็มนาวาครับ
เมธีลาบานูนครับ
เมธีลาบานูนหรือบังอันนัทครับ
บังอนัทไซโยกาเซเดโมเมธีลาบานูนครับ
เมธีลาบานูนหรือเอกเหล็กโคนครับ
เมธีลาบานูนครับ
เมธีลาบานูนหรือ เอ็ม ซี ทู ครับ
เอา เอ็ม ซี ทู ครับ
เอ็ม ซี ทู หรือบอเบิลสามร้อยครับ
นักเลงใบจากโบเบิลสามร้อยครับ
บอเบิลสามร้อยหรือโอมวงทับห้าครับ
น้องโอมวงทับห้าครับ
โอมวงทับห้าหรือเมคาอาสยามครับ
เอาโอมครับ
โอมวงทับห้าหรือทรงกฎชามาครับ
น้องโอมครับ
โอมวงทับห้าหรือแนทราเชนครับ
เน็ตราเชนน้องโอมครับ
โอมวงทับห้าหรือนิวพงศกรครับ
เอาน้องโอมครับ
โอมวงทับห้าหรือทีเดชทองอภิชาติครับ
เอาน้องโอมครับ
โอมวงทับห้าหรือก้อยกินนารีครับ
เอาน้องโอมครับ
โอมวงทับห้าหรือนนทนนท์ครับ
เอาน้องโอมครับ
โอมวงทับห้าหรือโต้งทูพีครับ
เอาน้องโอมครับ
โอมวงทับห้าหรือนินแทมารินครับ
เอาน้องโอมครับ
โอมวงทับห้าคือนักร้องภาคใต้ในดวงใจของจัสติน หรอยเว่อร์ครับ
ครับ
หรอยเว่อร์